อันนี้อันนี้อะไรนะ
อันนี้ซันคอนัวกายอยากได้เป็นกินชิค
สัตว์ กินชีส
ใช่มันเป็นไก่สีเขียว
ฮะมันเป็นไก่
ไม่ใช่
ก็ chick อะ chicken อะ
เออ
green chicken ไหนนี่
อ๋อมันเป็นไก่สีเขียว
ไอ้นี่มันเสื้อป้าเอนี่
แล้วมีนาเอามาทอดใช่ไหม
นี่
มองหน้ามองมอง
เดี๋ยวเอาเอาให้แม่อายดู
อ่า ขึ้นมือฉีโว้ย
ก็บอกว่าแตะหน้าอกไงโว้ย
แตะหน้าอก แล้วขึ้นมืออ้าวเออ
มีความระมัดระวังอย่างสูง
เฮ้ย
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยื
ดตัวเนี่ยยืดตัวไอ้ขาข้างที่ยืดไปกับปีกนะมันไปด้วย
เอาเอามาเกาะนิ้วโป้งกูด้วยอ่ะ น่ารักจุงเบย ใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยฟิน
อืม
เฮ้ยดูตาฝั่งนี้แล้วมันฟินอะ
ทำไมตากลมๆตาเออ
กลมดิกเลยปกติมนุษย์จะตาข้างบนลงไปแต่นกมันตาข้างล่างขึ้นไป เฮ้ยกวดแปด
อ่า
เฮ้ยกวดแปดใช่วะ
กินนิ้วไหม ทำไมขนมันนุ่มจังเลยอ่ะ กระตัก
เอ้ยขี้ขี้
ขี้เหรอ
เออ
โอ้ไม่โอ้ไม่
ด่าขี้ไปสองแม่
โอ้ไม่
เข้ากัน
โอ้ไม่อ่า เอามันออกไป โอ้ไม่นะ
จับขี้เลยล่ะสิ
มันขี้ใส่เตียง